สวัสดีครับ วันนี้ ช่างแบงค์พามาชมเกวียนครับผมนี่ตอนนี้ทีมช่างกำลัง ถอดนะครับผมถอดเกวียน เตรียมจัดส่งจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ เกวียนนะครับผม นี่ เตรียมขึ้นรถนะครับผม อันนี้เปิดท้ายไว้รอแล้วนะครับ นี่เราก็ถอดเป็นชิ้นนะครับผม นี่อันนี้เราไปส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวนสามเล่มนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผมนี่ ล้อมีแต่ซี่ไม้พยุงนะครับนี่ ครับผมซี่ไม้พยุงทั้งนั้นเลยสวยๆเลยครับผมนี่ ดำสวยเลยครับผมนี่ คลาสสิกครับ อันนี้จะเป็นเกวียนมันจะมีคอกด้านบนอีกนะครับผมคอกด้านบนอีกนะครับผม นี่ ครับผม นี่ ครับผมเนี่ยคอกมันด้านบนนะครับ นี่ คอกด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม อันนั้นก็ถอดแล้วเล่มหนึ่งเนี่ยถอดไปโครงสร้างมันก็จะอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ไปส่งที่ร้อยเอ็ดนะครับผม เป็นเกวียนโบราณแท้เลยนะครับผม นี่ เตรียมจัดส่งนะครับผม นี่สวยๆ เล่มนี้ไม้พยุงสวยๆแล้วนะครับนี่ ดูครับลายสวยๆเลยนะครับผมนี่ สามเล่มนี้ลูกค้าโชคดีมากครับผมได้เล่มสวยๆเลย นะครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถนะครับผมทั้งหมดนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ช่างแบงค์ ครับผมอยู่อำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่อันนี้เตรียมส่งร้อยเอ็ดนี่ล้อมานะครับที่ถอดแล้วเนี่ยพวกซี่นี่ไม้พยุงหมดเลยนะครับ นี่ ครับผม โอเคครับผม นี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ นี่ช่างแบงค์ ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ พิงไว้นี่เลยเดี๋ยวล้อขึ้นก่อนเลย เอาล้อขึ้นก่อนแล้วพิงไว้นี่เลย